ถ้าเราถูกกระทำเราจำเป็นต้องยอมทุกกรณีเพื่อจะได้ไม่มีการจองเวรกันไหมคะ อ่าเอาตรงนี้ก่อนนะคำถามนี้ก่อนถ้าหากว่าเอ่อ เราพูดถึงเรื่องทางโลกเนี่ยอย่าดูดายอย่านิ่งเฉยแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่นิ่งเฉยกับภิกษุที่ทำผิดนะท่านลงโทษนะท่านเอาผิดนะแล้วก็ท่านบางทีตรัสตำหนิเอาแรงๆด้วยซ้ำต่อหน้าธารกำนัลเลยนะไม่ได้ไม่ได้มีว่าพระพระพุทธศาสนาไม่ได้บอกนะว่าการให้อภัยหมายถึงการไม่ทำอะไรเลยกับคนที่ทำผิด การให้อภัยคือการดูดายไม่ต้องไปเอาโทษเอาผิดอะไรกับใครทั้งสิ้นไม่ใช่นั่นไม่ใช่พระพุทธศาสนา คำว่าอภัยหมายถึงใจเราไม่ผูกโกรธใจเราไม่เอาเรื่องเอาราวที่จะไปฟาดฟันจะไปเบียดเบียนให้เขาเกิดความทุกข์ทรมานใจแต่นะโดยพฤติกรรมทางกายถ้าผิดต้องว่าตามผิดถ้าหากว่า อย่างเอ่อเนี่ยที่ถามมาเนี่ยนะคือว่าถ้าเขาทำอะไรมาเราควรจะแรงใส่กลับไปหรือเปล่าพุทธศาสนาสอนให้ทำแบบไหนนะก็คือว่าเรา สามารถที่จะโต้ตอบได้แต่นะขั้นต้นเนี่ยให้ความโกรธน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้วิธีที่จะให้เราโต้ตอบด้วยความโกรธน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับมือใหม่ฝึกหัดละความโกรธนะก็คืออย่าเพิ่งโต้ตอบในขณะที่รู้ตัวว่ากำลังอารมณ์แรงนะให้เฉยๆไว้ก่อนให้เย็นๆไว้ก่อนนะ คือมันไม่จำเป็นหรอกไม่ไม่มีในทุกสถานการณ์หรอกที่ต้องโต้ตอบทันทีน้อยครั้งที่เราต้องโต้ตอบเดี๋ยวนั้นไม่งั้นจะเกิดความเสียหายนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรารอสักห้านาทีก่อนก็ได้สิบนาทีก่อนก็ได้แล้วค่อยเข้าไปพูดนะมีวิธีพูดมากมายหลายร้อยวิธีที่จะทำให้คนเกิดความสำนึกได้ ถ้าหากว่าเราตั้งไว้ในใจกำหนดไว้ในใจว่าสิ่งที่เราต้องการคือทำให้เขานะทำตัวดีขึ้นประพฤติตัวดีขึ้นหรือเกิดความสำนึกผิดเพื่อให้ มีการมีการแก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะเราต้องถามตัวเองว่าเราจะพูดยังไงเพื่อให้ได้สิ่งนั้นเนี่ยถ้ารู้จักถามตัวเองรู้จักฝึกตัวเองนะใจมันจะเริ่มเย็นลงมาแล้วก็มีความคิดความอ่านในการแก้ปัญหาในการตอบโต้มากขึ้น บางทีนะฮะ ถ้าหากว่าคุณสัมผัสได้รู้สึกได้ว่าเขาสำนึกผิดอยู่แล้ว บางทีไม่ต้องพูดเลยก็ได้ นะคือคิดเป็นกรณีนะถ้าสมมุติว่ายังไม่สำนึกผิดอันนี้จำเป็นต้องว่าจำเป็นต้องติจำเป็นต้องเตือนกันแต่ถ้าหากคุณรู้สึกว่าเขาสำนึกผิดอยู่แล้วแค่พูดคำเดียวพอว่า คราวหน้าอย่าให้เป็นแบบนี้อีกนะแค่นั้นมันก็เกิดความรู้สึกที่ดีต่อกันได้แล้วแล้วก็ไม่มีใครเจ็บช้ำน้ำใจและครั้งหน้าครั้งต่อไปก็ไม่มีเหตุการณ์เสียหายแบบนั้นเกิดขึ้นอีกนะตรงข้ามถ้าหากว่าเขาสำนึกผิดอยู่แล้วหรือคุณเตือนแล้วเขารู้สึกผิดอยู่แล้วคุณยิ่งไปตอกย้ำหรือว่ายิ่งไปว่าใส่เข้าไปหนักเข้าไปใหญ่เนี่ยนะไอ้ความสำนึกผิดของคนมันอาจกลับเปลี่ยนกลายเป็นความรู้สึกอยากเข้าข้างตัวเองขึ้นมาแทนนี่ตรงนี้เป็นหลักธรรมชาติของจิตเลยนะตามหลักจิตวิทยานะครับแต่ถ้าหากว่าคนมันว่าซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ไม่สะเทือนอันนี้ก็ต้องต้องถึงขั้นลงโทษซึ่งจะลงโทษเนี่ยตามกฎ ของบริษัทหรือว่ากฎหมายบ้านเมืองอันนี้ก็ต้องว่ากันเป็นกรณีไปไม่ใช่ว่าปล่อยให้ คนที่ทำผิดทำเลวเนี่ยได้ใจนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มารังแกเรานะครับอ่านี้มันเป็นไอ้ประโยคคำถามสุดท้ายก็คือว่าถ้ารังแกเราเราก็ต้องป้องกันตัวนะแล้วก็จะต้องหาทางยับยั้งเขาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งจะวิธีพูดหรือวิธีทำก็ตามนะครับ แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็บัญญัติวินัยไว้นะหลังจากมีคดี พระภิกษุณีนะครับท่านโดนข่มขืนโดยคนรู้จักเก่านะมาแล้วเคยชอบเคยหลงท่านพระบุญวรรณาเถรีนะครับท่านก็ โดนไปแล้วก็เหมือนพระพุทธเจ้าก็ตรัสประชุมสงฆ์เลยบอกว่าภิกษุณีต้องอยู่ในเขตในอาวาสที่มีภิกษุอาศัยอยู่เท่านั้นนะนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่านะผู้ชายต้องมีหน้าที่ปกป้องผู้หญิงนะนี่ขนาดในพุทธศาสนานะถ้าใครจะมาทำร้ายผู้หญิงผู้ชายต้องเป็นฝ่ายปกป้องนะครับนี่ท่านท่านบัญญัติวินัยข้อนี้ไว้เนี่ยเพื่อบอกเป็นไกลๆเลยนะว่าป้องกันตัวได้นะเวลามีคนจะมาทำร้ายไม่ใช่ว่างอมืองอเท้าอยู่เฉยๆ